ก็ Good morning ค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ เพลงจะมาอัด vlog ตามติดชีวิตเรียนออนไลน์ของเพลง 24 ชั่วโมงเนาะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเพลงก็เพิ่งตื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน ไป ก็ตอนนี้นะคะเพลงก็แปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเพลงก็จะไปกิน ข้าวเช้าก่อน ข้าวเช้าวันนี้ของเพลงก็จะเป็น อะไรล่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะทุกคน นี่ ข้าวเช้าของเพลงก็จะเป็น อะไร เอ่ย หมูปิ้งนั่นเองค่ะ ก็ สำหรับข้าวเช้าของเพลงในวันนี้ก็จะเป็น หมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูย่างผู้บิน <laughs> ข้าวเหนียวหมูย่างแล้วต่อไปจะไปกินกันในห้องแล้วก็เพลงก็วันนี้ก็เพลงก็จะมี เข้าประชุม ของโรงเรียนก่อนเนาะแล้วก็ จะมีเคลียร์งานแล้วก็ จะมีเป็นเรียนตอนบ่าย ก็จะมีแค่นี้แหละ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราตื่นเช้าใช่ไหมคะเราก็ต้องมีการบำรุงผิวค่ะด้วยตัวนี้ เลยนะคะแต่เขาไม่ได้จ้างค่ะทุกคนแต่เราก็ จะบอกว่ามันใช้ดีมากเลยนะทุกคน ก็ตื่นเช้ามา <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ บำรุงผิวก็ควรบำรุงนะทุกคนเพราะว่าถึงแม้เราจะอยู่บ้านนะแต่ว่ามันก็ทำให้ผิวเราเสียได้นะทุกคน เสร็จจากนี้เพลงก็จะกินหมูก่อนเสร็จแล้วเพลงก็จะเข้าอบรมนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะใกล้จะถึงเวลาอบรมแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวก็มาดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเพราะว่าเป็นการตามติดชีวิตของเพลงแบบเรียวๆเลยนะคะทุกคนนี่ดูจากชุดก็รู้ว่าเรียวมาก ก็วันนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่าค่ะไป
นภัส
ก็ตอนนี้นะคะเป็นการเช็คชื่อค่ะทุกคน
มาครับ พีรวัตร
เข้าเรียนคาบแรกนะคะ
มาค่ะ พิชาอร
มาค่ะ
คาวี
เนี่ยก็เป็นเนี่ยพอเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคน
จุฑามาศ มาค่ะ
ก็จะแบบ ใจเต้นรัวๆเลย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นในยามเช้าได้นะคะทุกคน โอเค กินข้าวกัน เพลงเป็นคนที่ ไม่กินมันนะคะทุกคน เห็นไหมอะ เพลงเป็นคนไม่กินมันค่ะทุกคน แล้วเราก็จะ เก็บมันหมดตอนนี้เพลงก็ รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือกิน หมูย่างข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเพลงก็จะไปอบรมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอนที่เพลงอบรมเสร็จ เดี๋ยวเพลงจะเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ ก็โอเคค่ะทุกคนก็หลังจากที่เพลงเนี่ยนะคะ ได้ออกกำลังกายอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 6:38 ก็คือ 6:30 โดยประมาณนะคะ เพลง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เพลงว่างใช่ไหมคะเพลงก็จะมาเคลียร์งานเนาะก็ตอน เพลงที่เพลงเคลียร์งานเนี่ยเพลงก็จะมีขนมกรุบกริบเล็กน้อยก็จะเป็นน้ำชาค่ะทุกคนเดี๋ยวเพลง insert ให้เนาะจะมีชาแล้วก็ขนมนิดหน่อยไม่ต้องโชว์เยอะเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเราใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เพลงเคลียร์งานเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วเนาะวันนี้เพลงก็จะมีเคลียร์งานภาษาจีน แล้วก็มีศึกษาเกี่ยวกับ วิชาแนะแนวเกี่ยวกับการเข้ามหาลัยการดูสภาพแวดล้อมว่าเราจะเลือกมหาวิทยาลัยไหนเนาะก็ช่วงนี้เพลงก็คืออยู่ม.5 ใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องแบบเตรียมแผนงานของเราไว้เนาะเพื่อที่จะแบบว่าเราจะได้รู้ว่าเราอยากจะเข้ามหาลัยไหนแล้วเราก็จะได้แบบเตรียมอ่านหนังสือสอบนะคะทุกคน ก็หลังจากนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพลงมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเพลงจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะงั้นเพลงขอตัวไปเคลียร์งานก่อนนะคะ เย้ทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา เที่ยงคืน2นาทีแล้ว ก็สิ้นสุดภารกิจในวันนี้กันแล้วนะคะ ก็คือตามติดชีวิตเพลง 24 ชั่วโมงนะคะทุกคน 1 วันว่าเพลงจะทำอะไรบ้าง ก็สำหรับภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เพลงหรือว่าน้องๆเนี่ยทำคลิปอะไร เช่นคลิป React หรือว่าคลิปการแข่งขันก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างเนาะ เพลงก็จะพยายามผลิตคลิปต่างๆออกมาให้คนได้ดูกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย